เสร็จแล้วครับตัวใหม่ครับ ทำให้ครับเต็มที่ ก็มาผสมผสานกัน ใช้ roller นะครับกว้าง50นะครับกว้าง50นะครับ ช่วงชัก80นะครับ ลูกค้าต้องการ80ผมก็เอาให้80เป็นไม้ประดู่นะครับไกลกล่องเซฟ ขอโอกาส test แล้วกันนะครับ ของ พี่ดาบนะครับวิมลนะครับอยู่ที่ขอนแก่นนี้แหละครับน้ำพอง
ยางโคตรแข็งเลยแต่ตรงนี้ไปตรงนี้
ยางแข็งครับ ไม่ต้องเส้นใหญ่กว่านี้เส้นนี้แหละมันป้าช่วงไอ้ ปีกมันกว้างไง มันชักไกล แกบอกให้เอา80ก็เลยทำให้80เผื่อมีลูกค้าสนใจนะครับปืนยิงปลาไม้ประดู่นะ3มาขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเขาขายเท่าไหร่ 4,000 กว่า ครับสูงครับ
น่าจะประมาณ 170 107พอดี
107 เลยครับ เพราะ คนแทกนั้น175อะไรคนแทก
โอเคเดี๋ยวยิงกันดูใกล้ๆหน่อยก็ได้แรงดีแรงดี
เพิ่งทำเสร็จวันนี้อะไรวะวันมาค่าด้วยวันพระไม่เกี่ยวนะเราเทสปืนเฉย
เรายิงกระป๋องเฉย
ยิงกระป๋อง4ครับ 10 กว่าเมตรอ่ะ
โอเคขึ้น ยางนี่14 มิลหนาด้วย
ขึ้นง่ายครับดูดิโอ้โหมีการสั่นด้วยหูแดงเลยครับ
โอ้ยมันแข็งอีหลี
แข็งยี่หลีวะ
แข็งอีหลีครับ
เอาไว้ยิงปลาได้เบิ้งไง
โอเค
เอา
ผมเล็งตรงนี้นะยังเล็งตรงนี้อยู่
กระป๋องนะกระป๋องนี้ โอ้โห
ป๊อดแตก
โดนสองเลยเนี่ย
อาจจะลวก เล็งตรงนี้เลยมันเนี่ยควบไปนี่เลย
กว่าจะทำเสร็จนะ เนี่ย
ตายสอง
โอ้โห ตายสองแล้วลากมาแล้วนั่น เอาเป็นใกล้ๆให้ลูกค้าเห็นดีกว่าจักทีหนึ่ง นะครับ ราคาก็ยังขายราคาเดิมๆครับคุยกันได้นะครับสนใจก็
ตรงนี้เล็งตรงนี้เลยครับ
เบื่อแล้วลืม ยิงสองกระป๋องยังโดนสองกระป๋อง
อ๋อตรงนี้แล้วบันนี่
0935243508นะครับถ้าสนใจนะ เอาแบบคลิปสั้นๆแล้วกันไม่เร็วไม่ยาว ไม่เอากับกระป๋องพลาสติกว่ามิว ยิงเกือบไปเลยไหมมันมีอยู่ข้างนึง
ออกยาก
ใส่กระตัดด้วยละ เอาไปเช็ค
มันมีรูปอีกรูปบ่
มี
เมื่อเดี๋ยวออกมาเนี่ยฮะ
เดี๋ยว stop ก่อนนะ เดี๋ยวเอาลูกดอกให้น้องชายกันครับนึง นี่ผมก็นั่งขัดอยู่ ถ้าชอบยังนี่กำลังทำให้อีกตัวหนึ่งนะครับทำขึ้นมาอีกเพิ่มเติมให้ ลูกไหนก็ได้นะ35เดี๋ยวเอา40เอาได้หมดเอาไป2ลูกเนี่ย ยาวเท่าไหร่ก็ได้ ลูกตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้ มันใส่ไกลนี้มันใส่ได้ถึง5 มิล5เกือบ6นะ ใส่ได้ครับ5 มิล4 มิล เดี๋ยวยิง ต้องยิงไกลยิงให้เห็นให้รู้ครับ มันแรงมันพุ่งอ่ะแล้วยิ่งอยู่บนต้นไม้นะยิ่งโหได้เปรียบเลย เอานี้ก็ได้ดังปุ๊กดิ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อน เติมน้ำสักหน่อยเติมน้ำอันนี้ปลูกต้นไม้บ่เนี่ย แม่นี่เนาะ โอ้ป่า ทำเสร็จก็ยิงเลยครับ ผมนั่งทำมาตั้งแต่ วันนี้น่าจะ ได้2 กระบอกมั้ง เผื่อมีลูกค้าคนท่านอื่นชอบ อยากได้ไปใช้ก็ ราคาก็ ลดราคาจากเดิมนะเมื่อก่อนขาย 4,500 5,000 กว่านู่น ติดลอกได้นะครับใส่ลอกได้
ว่ามี safe
รีซิตมี อะไร safe อันนี้คือ safe ไปละ ดู roller เขา
เอาเข้าใต้นี้ได้นะมือใหม่นะครับก็แบบ
อันนี้ roller ผมทำขึ้นมาวันนี้นะครับ ประกอบใส่วันนี้ได้ทำทุกอย่างเลย เอาให้เห็นเนาะไม่ต้องไกลเนาะ แล้วพอเห็นมองเห็นดีไหม เอาเท่านี้คือเอาเท่านี้ โอ้บรรยากาศเนาะ ยิงพอเดี๋ยวเห็นเป้าวะไม่ต้องไกลก็ได้ ปกติมันก็ยิงเห็นแรงพุ่งที่แรกยิง15 เมตร ก่อนหน้านั้นครับ <laughs> ขึ้นยางอยู่
แล้ว roller ด้วย
ประมาณนี้ก็ได้นี่ก็10 เมตร
10 เมตรพอดีนี่ก็ได้
10 อยู่ประมาณ10อะ ยังโดนอยู่
ตัวสอดเอาทางมัน
มันมีน้ำมันมีน้ำ ใส่น้ำไป เอาอีกว่ะ
ถ้ามันใส่มันตีงกาบ่
ฮะ
ถ้าเกิดทั้งบ่ใส่เสียก
เอาลูกดอกเด้
ฮะ
ลูกดอกหายไปแล้ว
โอ้ลูกดอกหายนี่หว่าเนาะ
สั่งว่า
พันลูกเสย
เดี๋ย
มันติดอย่างเดียว
วใส่กระป๋องใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเบิ้งปืนถ่าย
เดี๋ยวสิเอาอีก เอายักอันเดี๋ยวได้แล้วลูกไปตั้งไหนละ เดี๋ยวมัดล็อกกันนี่อย่ามันเบิด
เดี๋ยวผมต้องเก็บงานอีกรอบนึงนะผมต้องลงยูริเทสอันนี้ผมลงแค่ลงสแลกเฉยๆแค่ไปเทสนะครับ เดี๋ยวแดดออกพรุ่งนี้ก็ลง เงาเลย สนใจก็สั่งได้นะครับ เพราะผม <coughs> หยุดทำไปนานแล้ว เลี้ยวแดงไม่ค่อยมีนะตรงนี้ปกติ ตัวนี้ยาว107ได้ครับอยู่ประมาณ172ได้ อยู่ประมาณนี้107นี่แหละเฉลี่ย แต่สั่งได้หมดครับเอา106 107ยาวมากไม่ดีครับหนักแต่ว่าคันจะส่ง
มีดปะ
ฮะสอดวะมีดบะมีแล้วไฟแช็กแล้ว แล้วแขวกัดอ่ะ มีอยู่มีด เดี๋ยวสต็อปก่อนนะดันครับ
บ่เอาอีกอัน
เห็นไหมล่ะ เอายกลูกนึงก็ สัก3 ครั้ง ใส่น้ำเต็มใช่ไหม ความเร็วเนาะ ถ้าเป็นปลากระดึงมากสิเนาะ ง่ายครับเวลาเรายิงกบกบน่าจะลงแล้วล่ะ เขาอยู่ตรงฝั่ง ง่ายจ้ะ ดูเราใส่ไกลนะใส่ง่ายๆ นี่คือตัวเซฟนะครับ ใส่แล้ว อย่าบอกแล้วล็อกแล้วโอ้โหใส่ง่ายครับ
ใส่ง่ายดี แต่ความแรงไม่ต้องเพิ่มแล้วอันเดียวพอ
ใส่ลูก5 มิลก็ได้
แข็งแล้ว
ความยาวก็อยู่ที่ระยะที่เรายิงครับใกล้ไกล ต้องการยิงระยะใกล้หรือว่าไกล
เดี๋ยวยังอีก
ทางนี้ ยังวะ
ไอ้เทียร์ยังไง
เอาตัวเก่าหรือว่าเอาเกือบ
กระป๋องนี่ยังดี
ตัวเก่านี่นะมั้งมันสินี่มันมี
นี่แล้วป๋องนี่แหละ
กระป๋องมันจะอันนั้นขาด
เนี่ยน้ำมันเลย ยืนถือเลย
โบ้ ชีวิตยังมีค่าอยู่อะ อย่ามาซ่ากับ <laughs> เด็กโคราช ตรงไหนมุมเหมาะ อ๋อ หันตัวหนังสือโลโก้ให้แล้วกัน ไป ลูกที่3ถ้ายิงผ่านก็โอเคเผื่อลูกค้าจะได้ไป <coughs> ขึ้นยาง กันหายใจด้วย พูดไม่ได้ครับเวลาขึ้นยาง
แข็งอีหลีอันนี้ safe เด้อนะครับจะได้ไม่อันตรายนะ
เซฟ
safe งามอ่ะ อีกแค่นี้
เดี๋ยวค่อยบอกราคาแล้วขายที่
ต่อไป
ทางคุยไก่ละ เอา
นี่ละซ้ำเก่านี่
ทำ ถือว่าเป็นนังนะยิ่งถึง2ที่แล้ว
เดี๋ยวได้ขอเลี้ยงหน่อย
เรียบร้อยครับเสียบจีเดลากไปเลย ปืนนั่งไม่หัน เสียบจีเดเลย ไกลนะ ไม่10 กว่า
เล็กตรงไม่ต้องเพื่อหรอกเพราะว่ามันยางมันแข็ง
ครับยางมันแข็ง ยิ่งอยู่บนต้นไม้ครับยิงได้ไกลเลย จัดไปครับพี่ดาบ วิมลด้วย เพื่อนของพี่ดาบนบนะครับ ขอบคุณมากครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจก็ สั่งได้นะครับ ว่าเอาตามที่ว่าแม่นเก่าแล้วตัวนี้ ได้อยู่เนาะ
ได้ ปกติ
ราคาก็3,000ขึ้นกับ 4,000 นะครับ อยู่ที่การติดรีซีติดลอกอะไรก็เพิ่มเติม ลอก PVC มีให้อยู่แล้ว แต่ว่าติดรีซีติดขา ติด ยังไง
น้ำ
ไอ้เอาแม่น ลอกกันนะไหมลอกกระปุกอ๋อลอกกระปุกผมมีนะตัวไม่แพงอ่ะ400 กว่าบาทอ่ะ มีจำหน่าย พร้อมปืนก็มีครับเพิ่ม400 กว่าบาทพร้อมขาก็500 กว่าบาทประมาณนี้ครับ
น้ำ
ซื้อพร้อมปืนได้500 กว่าบาทนั้นนับสแลกเลย
ขาเสา
ราคาก็ประมาณนี้ครับ สนใจหรือว่าติดต่อมาทางเฟซผมก็ได้นะครับผมก็คำปูนปตาโพ หรือชุติวัฒน์ปตาโพก็ได้หรือว่าเป็นเบอร์นะครับ add ไลน์นี้มาก็ได้ 0935243508 ก็บอกนี้ใช่ไหมที่ยิงเมื่อกี้
นู่น
โอ้ เอาตามนี้แล้วกันครับ อยากได้ไม้สักไม้มะเกลือมีครับเหมือนกันราคาก็ว่านไป เอา
โอเคละ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังลิ้นรัวอยู่